ดีค่ะ บรรยากาศที่นางฟ้าไปพักนะคะ รีสอร์ทภูแก้ว <laughs> เพชรบูรณ์นะทุกคน <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวค่ะ นี่ <laughs> สไตล์กรีกสไตล์ยุโรปค่ะทุกคน ว้าว บรรยากาศดีมาก <laughs> นู่นค่ะนางฟ้าอยู่บนนู้นเลย เอาไปไหนเนาะคุณตา คุณตาน้องเบน เบนนี่ แฟรี่ ตากระต่าย เดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันค่ะทุกคน อุ้ย มาร์ค ไมโครโฟน Put it ก็ไหนเกียร์ดำ Wann ist nicht so เราไว้ ตรงไหนอาหารเช้าไม่รู้อ่ะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นตรงนี้แหละ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ